House of Dragon คือซีรีส์ใหม่แกะกล่องจากทางฝั่งของสตรีมมิ่ง เอช บี โอ ที่เป็นภาคแยกของมหากาพย์อย่าง Game of Thrones ซึ่งมีต้นฉบับมาจาก novel ชุด A Song of Ice and Fire ในเล่ม Fire and Blood จากปลายปากกาของจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน โดยจะนำมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ทั้งหมด สิบ ตอนที่จะสั่นคลอนหัวใจของสาวก Game of Thrones อีกครั้ง ที่ว่าด้วยเหตุการณ์เมื่อ สองร้อย ปีก่อนมหาศึกชิงบัลลังก์เหล็ก กับศึกสายเลือดของตระกูลทาแกเรียน ในวันที่พวกเขายังคงเรืองอำนาจในดินแดนเวสเทอรอส เรียกว่านี่คือยุคทองเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าด้วยอำนาจที่มันล้นมือและเกมการเมืองภายในของทาแกเรียน ที่นับวันจะยิ่งหักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมา จนนำไปสู่การแตกหัก และได้เริ่มมีการใช้อาวุธที่รุนแรงที่สุดของตระกูล นั่นก็คือสัตว์ในตำนานที่ทรงพลังอย่างมังกร เข้าห้ำหั่นกันกลางเวหา นับวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เสียงคำรามของมังกร จะดังกึกก้องไปทั่วผืนฟ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของเวสเทอรอส เป็นอีกหนึ่งบทสำคัญในแฟรนไชส์ Game of Thrones ที่จะทวีความยิ่งใหญ่ ด้วยการที่เราจะได้เห็นมังกรถึง สิบเจ็ด ตัว สิบเจ็ด สไตล์บินเฉิดฉายกันไป รวมถึงฉากสงครามที่น่าจะดุเดือดไม่ได้ด้อยไปกว่าฝั่งซีรีส์ภาคหลักเลย โดยซีซั่นแรกนะครับจะมุ่งเน้นไปที่จุดเริ่มต้นสุดซับซ้อนของการนองเลือดภายในตระกูลทาแกเรียน นั่นก็คือช่วงเวลาที่กษัตริย์วิเซริส กษัตริย์ที่ครองแผ่นดินโดยธรรมและเอื้อเฟื้อที่สุดองค์หนึ่งแห่งดินแดนเวสเทอรอส พยายามจะส่งต่อบัลลังก์ให้รัชทายาท แต่ทว่าเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะป๋าวิเซริสของเรานะครับ ดันไม่มีทายาทผู้ชายเลย ไม่มีลูกผู้ชายแล้วมันเดือดร้อนยังไง มันเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละครับ เพราะในโบราณกาลนะครับ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายให้ตายยังไง เขาก็ไม่ให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ดูแลอาณาจักร ทีนี้กษัตริย์วิเซริสที่ดันมีลูกสาวนะครับ นามว่าเรเนล่าเนี่ย ซึ่งจะเป็นตัวละครหลักของซีซั่นนี้นะครับ กษัตริย์วิเซริสเองเนี่ยฮะก็เล็งเห็นแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเรเนล่าครับ ก็เลยจะพยายามฝ่าฝืนกฎนั้น โดยการให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยสืบทอดอำนาจ และมีคู่แข่งอย่างเป็นทางการ ก็คือเดมอน น้องชายของกษัตริย์วิเซริสนั่นเองนะครับ ที่ไม่พอใจกับการตัดสินใจของพี่ชายเป็นอย่างมาก ซึ่งกลายมาเป็นชนวนสำคัญนะครับ ที่จะนำไปสู่การต่อสู้ที่จะปะทุขึ้นในซีรีส์ House of Dragon ท้ายที่สุดซีรีส์ House of Dragon นะครับ จะสามารถโกยเรตติ้งจากแฟนๆ และทดแทนบาดแผลสุดชอกช้ำในบทสรุปของ Game of Thrones ได้หรือไม่ การร่ายรำแห่งมังกรที่มีคนดูทั่วโลกจับตามองอยู่ในขณะนี้จะออกมาในทิศทางใด หวนคืนสู่ดินแดนแห่งเวสเทอรอสพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ผ่านสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Go และ เอช บี โอ Max ครับ